วันนี้ ตรงกับวันที่1 เมษายน ซึ่งเป็นวันสำคัญของโลก และก็วันสำคัญของไทย วันนี้ของฝรั่งเนี่ย คือวันโกหกโลกซึ่งก็เหมาะ กับรัฐบาลชุดนี้มาก ก็คือว่าวันโกหกไม่ใช่เฉพาะวันนี้ที่ผ่านมามันก็โกหกกันทุกวัน อีกวันหนึ่ง เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย วันนี้เป็นวันเลิกทาสของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5ที่ทรงดำริเลิกบอล และก็มาประสบความสำเร็จเบ็ดเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6 ต่อมา ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราคงจะแลเห็น ถึงพลานุภาพของบ่อนคาสิโน และการพนันออนไลน์ได้เป็นอย่างดีในวันนี้ ปกติในวันนี้ ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล จะออกมาเต็มทั้งหมดเห็นไหม พี่น้องเห็นฤทธิ์บ่อนแล้วยัง วันนี้ไม่มีโทรทัศน์ออกมาสักช่องหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการจะทำ แต่พี่น้องดูฤทธิ์เดช ของรัฐบาลชุดนี้ ว่าเขามีความอำมหิตเกินกว่า เพราะฉะนั้นทุกเรื่อง เขาทำได้ทั้งหมด ไม่ได้สนใจถึงความอาเพศจากความชั่วร้ายของตัวเอง ถ้าคนมันมีความรู้สึกเนี่ย ประชุมครม.วันพฤหัส ผ่านเรื่องบ่อนคาสิโน ในนาม entertainmentcomplex ผ่านไปวันเดียววันรุ่งขึ้น อาเพศ แผ่นดินไหว ตึกสัญลักษณ์แห่งการตรวจสอบเรื่องการใช้เงิน พังตึกเดียวล้มคลืนลงมา ทั้งที่จริงตึกที่ควรจะล้มคลืนคือตึกในทำเนียบรัฐบาลนั่นแหละ มันได้อธิบายอะไรว่า ความชั่วร้ายเนี่ย มันลุกลามเต็มแผ่นดิน การตรวจสอบจากตึกถล่ม เป็นความชัดเจนว่า เป็นการใช้เหล็ก ที่ไม่ตรงสเปค ที่ไม่มีคุณภาพ อันเป็นผลจากประธานาธิบดีสีของจีน เขากวาดล้างไอ้เจ้าของโรงงานเหล็กเหล่านี้ ซึ่งเมืองจีนเนี่ยเขาถล่มมาก่อน กวาดล้างทำยังไงครับจับจำคุก ประหารชีวิตก็มี ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยเหล็ก60 ล้านตัน ไอ้บรรดาจีนเทามันก็ขนออกนอก ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ชอบของเทาอยู่แล้วเนี่ย ไอ้เหล็กจำนวนนี้ในจำนวน60 ล้านตันเนี่ย มันก็มายังประเทศไทย ไม่มีใครเห็น จนกระทั่งสตง.ถล่มลงมา และต้องช็อกหนักอีกว่าไอ้เหล็กจากบริษัทนี้ มันไปสร้างที่ไหนบ้าง ถ้าสร้างตึก ใครจะกล้าอยู่ตึกไหม ถ้ากล้าสร้างเนี่ยนะครับ ที่ทางด่วนพระรามสอง ใครจะไปกล้าใช้มันบ้าง บ้านเมืองเรานี้ไม่ได้มีความเด็ดขาด ทางการจีนเนี่ยนะครับประหารชีวิต และพวกเศษเดนนรกพวกนี้ก็มายังประเทศไทย ตั้งบริษัทเนี่ยนะครับ ไว้เพื่อซับงาน จัดร่วมค้า ท้ายที่สุดก็ไปให้รับเหมาช่วง พูดง่ายๆว่าถือกระเป๋ามาใบเดียว บางแห่งก็คนมาด้วย แต่สเปคของเนี่ย พวกนี้เป็นคนกำหนดทั้งสิ้น เราจะมีความสบายใจได้ยังไง หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องการใช้เงิน ยินยอมเนี่ยนะครับ ให้อาคารของตัวเองใช้เหล็กเหล่านี้ ไอ้นี่โชคดีนะครับ ไอ้นี่ถ้าสร้างเสร็จอยู่บนตึกกันเป็นพัน ป่านนี้นี่นะครับไม่รู้อยู่สภาพกันยังไง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ประเทศไทยก็เหมือนวัวหายและล้อมคอก และก็คอกเต็มกันไปหมดเพราะมันก็ล้อมทุกครั้ง วันนี้ทำเรื่องอะไรพาณิชย์ก็ตรวจสอบเรื่องการใช้นอมินีในการจดทะเบียนบริษัท อุตสาหกรรมไปตรวจเหล็ก ผมเรียนกับพี่น้องว่า อย่างไรก็ตามนั้นโศกนาฏกรรมกับผู้ใช้แรงงาน หรือแม้กระทั่งวิศวกรก็ตามนะ ถ้าประเทศนี้มันดีจริง ใครจะยินยอมให้เหล็กอันนี้เข้ามาในประเทศไทยได้
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่